เคยเห็นไข่ฟูฟ้องแบบนี้ไหมวันนี้ฟ้าจะพามาทำเมนูไข่ที่อร่อยง่ายแต่ไม่ธรรมดานุม่มฟูเหมือนปุยเมฆในหม้อทอดฟิลิปส์กันค่ะไข่กระทะฟูฟ่องของเรานะคะก็จะเริ่มจากการแยกไข่แดงกับไข่ขาวเราจะใช้ไข่ขาวอย่างเดียวนะคะตีจนขึ้นฟูได้แล้ว<ม>เดี๋ยวฟ้วาโชว์มโครรให้ดูแอนแ <laughs> <laughs> เปิดตัวลูกรักคนใหม่ นั่นก็คือมอทอดฟิลิปรุ่นใหม่ค่ะนำลงไปเทในชามทนความร้อนเราจะทำเป็นหลุมตรงกลางนิดนึงค่ะจะได้ใส่ไข่แดงที่หลังนะและดูนี้นะ <c oughs> เขามีเทคโนโลยี Rapid Air ฐานเป็นรูปปลาดาวเฉพาะของฟิลิปส์อร่อยกรอบนอกช่ำในสุกทั่วถึงนำเข้าอบประมาณ3-5นาทีที่อุณหภูมิร6 0องศาค่ะ ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าเราไม่ต้องดึงออกมาดูเลยนะเขามีหน้าต่างใสทั้งเครื่องแบบนี้ทําให้เราไม่ต้องกลัวไหมอีกต่อไปเลยค่ะได้แล้วไข่ดาวฟูฟ้องของเราเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะอย่างแรกเลยไข่ค่ะอืมไอกรอบเบคอนเห็ดจริงๆแล้วเมนูนี้รากฐานเขามาจากสูตรอาหารเก่าแก่ของฝรั่งเศสตั้งแต่ศตรวรรษที่17เมีชื่อดั้งเดิมว่าเอออลาเนชที่แปลว่าไข nah ่ในหิมะ ใครอยากรู้ว่าหม้อทอดฟิลิปส์แอร์ฟ y e r เออทำเมนูอะไรได้อีกรออีพีหน้าได้เลยค่ะหรือเข้าไปดูที่ Home ID App อเขามีสูตรแจกฟรีมากถึงพันเมนูเลยนะ